สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แสดงการใช้งานโปรแกรมระบบบริหารสมาชิกนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้ ลักษณะการทำงานก็คือ จะมีเมนูอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็ลักษณะก็คือ ทำงานไล่ลงไปจากบนลงล่างไปเรื่อยนะครับ ในเบื้องต้นเราต้องมากำหนดค่าตั้งต้นก่อนนะครับ ว่า เราจะตั้งชื่อ เราจะเซตค่า แวต เป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าในอนาคตอาจจะปรับเป็น แปด เป็น เก้า หรือ เจ็ดจุดห้า หรืออะไรเราก็ วิธีการก็คือ เลือกรายการที่ต้องการแก้ไขนะครับ สีเหลืองนี่คือแก้ไม่ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนค่าตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะแก้เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ จากเราแก้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ค่าตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราแก้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่กดบันทึก ค่านี้ก็ยังไม่เก็บเข้าไปในระบบฐานข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราไปหน้าอื่นก่อน กลับมาอีกทีมันก็จะเป็นเจ็ดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ วิธีการก็คือ หลังจากเราแก้เสร็จแล้วเราจะต้องกดบันทึกนี่นะครับ พอไปหน้าอื่นกลับมาอีกที แก้ก็ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยเมื่อเปิดโปรแกรมครั้งล่าสุดก็ต้องมาแก้นี่ค่าเริ่มต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ก็จะแก้ให้กลับไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็สถานบริการชื่ออะไร ก็แก้ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ของสถานบริการแล้วก็เบอร์โทร เราก็แก้ค่าตรงนี้แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ ในกรณีนี้ผมก็จะขอเก็บไว้เป็น ตัวอย่างเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ อันดับต่อมาเราต้องมาเซตค่าบริการ นะครับ ว่า ในองค์กรเราจะมีค่าบริการอะไรบ้างนะครับ วิธีการใส่ข้อมูลก็คืออันดับแรกกดปุ่มเพิ่ม นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูล เช่นเราจะใส่ค่าทำบัตร หนึ่งร้อยบาท วิธีการก็คือกดเพิ่มใส่ข้อมูลแล้วก็กดบันทึกนะครับ นะพอบันทึกปุ๊บมันก็จะมีค่ารหัสขึ้นมา ตอนแรกถ้าเรายังไม่กดบันทึกมันก็จะไม่มีค่ารหัส ถ้าเราปิดหรือไปที่หน้าอื่นแล้วกลับมาใหม่มันก็จะไม่มีค่านะครับ ใส่ไปอีกอันนึงก็คือค่าสมาชิกนะครับ สามพัน บาทนะครับ นี้ เนื่องจากตรงนี้ บางทีอาจจะพิมพ์หลักพันไปเราไม่รู้ตัวเราก็มาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเออนี่เป็นหลักพันนะครับ สามพัน บาท กดบันทึกแต่สังเกตว่าตอนนี้รหัสไม่มีนะครับ กดบันทึก ก็จะมีรหัสขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเรามีบริการอะไรบ้างเราก็มาใส่ไปเรื่อยยกอย่างเช่น ค่าซักผ้า ค่านวดแขนนวดขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มาเพิ่มตรงนี้ไปนะครับนี่มาดูกลุ่มค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้คือบริการคือกลุ่มรายได้อันนี้คือเป็นกลุ่มค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นเราก็มีให้แล้วสองกลุ่มนะครับค่าสาธารณสุข เช่นค่าน้ำ อ๋อโทษทีนะครับอาจจะเป็นค่าสาธารณูปโภค แล้วก็คลิกแล้วก็แก้นะครับ แล้วกดบันทึก นะครับ ค่าจ้างค่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใส่ไป นะครับอ๋อนี้ ตกสระอูไป นะครับ หรือเราอาจจะมี ค่าอาหารค่าอะไรเราก็มาใส่ได้นะครับ เราอยากจะเพิ่มกลุ่มค่าใช้จ่ายอะไรก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ หลังจากเราใส่พวกตั้งค่าเรียบร้อยทั้งหมดสามอันนี้เรียบร้อยแล้วถ้า ในองค์กรเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องมา ทำในหมวดหมู่นี้อีกเลยนะครับก็นั่นไปนะครับ ต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องสมาชิกนะครับ อันนี้เราก็เลือกบันทึกภาพสมาชิกถ้าสมมุติเรามีเว็บเรามีกล้องมีแคมมีอะไรพวกนี้กับคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เพื่อบันทึกรูปภาพนะครับ เราก็อาจจะ เปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดเปิดกล้องนะครับ อันนี้ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันต้อง detect กล้องขึ้นมาก่อนนะครับ นี่เราก็จะเห็นกล้องขึ้นมาตรงนี้ละ ถ้าเราต้องการบันทึกภาพเราก็กดบันทึกไปนะครับ แต่ในเบื้องต้นตอนนี้ผม สมมุติว่ายังไม่เอาก่อนนะครับผมมีภาพอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับในเครื่อง ตรงนี้นะครับเราก็จะใส่ข้อมูลขึ้นมาอันหนึ่งก่อนนะครับเป็นชื่อสมาชิกเพิ่มข้อมูลสมมติสมาชิกชื่อในเสือนะครับ นี่นะครับ วันเกิดนะครับ ทีนี้ถ้าวันเกิดมันย้อนไปหลายปีถ้าเรากดดูจะเห็นว่ามันมีแค่เลื่อนเป็นรายเดือนมันจะยุ่งยาก ยกตัวอย่างเช่นพศสองห้าแล้วก็แก้ตรงนี้เป็นสองห้า แล้วก็เคาะ enter ไปหนึ่งทีนะครับ พอมาดูตรงนี้มันก็จะกลายเป็นของปีสองห้าไปนะครับ นะครับแล้วเราจากนั้นเราค่อยไล่เดือนไป เอาเป็นอะไรสมมตินี้ไปนะครับ ประเภทบัตรจะเป็นอะไรเช่นบัตรประชาชน เราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนอะไรเข้าไปนะครับ สมาชิกจะเริ่มเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่สมมุติให้ถึงแค่ วันที่ห้าไปก่อนนะครับหมายเลขโทรอะไรก็ใส่ไป พวกนี้นะครับ อีเมล ก็ใส่ไป อันนี้ไว้ใช้สำหรับติดต่อกับ ลูกค้านะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ก็ ถ้าต้องการพิมพ์บัตรสมาชิกก็เลือกรายการสมาชิกตรงนี้ไอ รายการสมาชิกตรงนี้ จะมีได้แค่สิบรายการแค่นั้นเองนะครับเนื่องจากมันมีรูปด้วยถ้าเราให้มันโชว์ทุกรายการจะช้านี่เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการ จะทำบัตรใหม่จะแก้ไขข้อมูลสมาชิกวิธีการก็คือมาพิมพ์ชื่อตรงนี้ชื่อสมาชิกตรงนี้นะครับ เป็นชื่อธรรมดาก็พอนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ เต็มทั้งหมด รวมนามสกุลด้วยอาจจะพิมพ์แค่ชื่อก็พอแล้วกดปุ่มค้นหา มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้นะครับในกรณีที่ต้องการพิมพ์บัตรเราก็เลือกรายการสมาชิกก่อนแล้วกดพิมพ์บัตรนะครับ อ่ามันก็จะสร้างบัตรแบบนี้ขึ้นมาให้ก็มีชื่อองค์กร หมายเลขโทรรหัสลูกค้านะครับรูป ชื่อของลูกค้า วันเริ่มต้นสมาชิกวันสมาชิกหมดอายุแล้วก็บาร์โค้ดในกรณีที่อาจจะ ใช้บาร์โค้ดในการทำงานมีเครื่องอ่านบาร์โค้ดเป็นสแกนเนอร์ก็สามารถไปใช้ได้อันนี้จะพิมพ์บนกระดาษ เอ สี่ เราอาจจะ พิมพ์บนกระดาษแข็งก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ตัด พอพิมพ์เสร็จแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็ไปเคลือบ พลาสติกก็ทำเป็นบัตรให้กับลูกค้าได้นะครับ อ่ะตอนนี้ย้อนกลับมาสมมุติว่าเราต้องการ จะทำ บัตรเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับก็กลับมาที่บันทึกภาพสมาชิกเปิดกล้อง นะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้เราก็ให้ลูกค้านี่ ยืนในระดับที่เหมาะสมที่สามารถเห็นหน้าได้ เต็มนะครับในตรงนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สมมติว่ากดบันทึกภาพไปเลยนะครับ ก็กดบันทึกแล้วปุ๊บทีนี้ก็กลับมาหน้าบัตรสมาชิกใหม่ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นรูปของลูกค้า คนที่เราเมื่อกี้เราถ่ายรูปไปนะครับแล้วเราก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับเพิ่มข้อมูลเช่นอะไรดี สมมุติตั้งชื่อให้ว่าเป็น สมศักดิ์แล้วกันนะครับ ใส่นามสกุลอะไรก็ใส่ไปนะครับ ก็เช่นเช่นเดิมแล้วก็แก้ จะเป็นพศอะไรก็ใส่ไปสมมุติ สามศูนย์หรืออะไรอย่างงี้ก็ใส่ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เลื่อนเดือนเลื่อนอะไรไปนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ถ้าสมมุติเราจะมีให้เป็นบัตรราชการแบบขี่พาสปอร์ตก็ได้นะครับก็เลือกเอานะครับ อันนี้สมมุติให้สมาชิก ได้ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ใส่ข้อมูลไป แล้วก็กดบันทึก นะครับอ่ามันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เช่นเดียวกันเราก็สามารถพิมพ์บัตรได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อสมศักดิ์อะไรนี่นะนี่นะครับ นี่ อ่าทีนี้รายการต่ออายุสมาชิกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับถ้าคุณมีสแกนเนอร์ หรือเครื่องอ่านบาร์โค้ดเราก็สามารถเอาบัตรมาสแกนได้ก็มันก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด ไม่มีไม่มีก็ต้องพิมพ์พิมพ์ก็พิมพ์ได้ลองสองสามแบบนะครับ ก็อาจจะพิมพ์เป็นชื่อ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อนามสกุลก็ได้แค่ชื่อก็พอนะครับหรือเป็นโค้ดของสมาชิกก็ได้อะเราย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เรา โค้ดก็จะเป็นนี้ สิบสี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ขีดสองนะครับ สิบสี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ขีดสอง เราก็พิมพ์ สิบสี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ขีดสองเนี่ยนะครับ แล้วก็เคาะ enter หรือกดค้นหาก็ได้ มันก็จะโชว์นะครับ เป็นสมศักดิ์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการ เพิ่ม ต่ออายุบัตรสมาชิก เราก็เลือกรายการนี้ก่อนนะครับ รายการลูกค้าที่ต้องการนะครับ กดเพิ่มขึ้นมา มันก็จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาปรับ เป็นเดือนธันวายี่สิบห้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ยังไม่บันทึกนะครับ เพราะยังไม่มีรหัสนะฮะ เรากดปุ่มบันทึกไป ก็จะขึ้นมา กลายเป็นยี่สิบห้าธันวาแทนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดู บริการลูกค้าบ้างนะครับ เช่นเดียวกันเราก็ต้องใส่ถ้ามีสแกนเนอร์หรือบาร์โค้ดเราก็ยิงตรงนี้ ถ้าไม่มีเราก็พิมพ์ มันก็จะโชว์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกรายการที่วันนี้มีอะไรบ้าง มีค่าทำบัตรก็คลิกค่าทำบัตรเพิ่มไป มีค่าสมาชิก ก็เพิ่มไปนี่นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ แล้ว ถ้าสมมุติทำผิดเราก็ลบรายเราก็เลือกรายการแล้วก็ลบได้แล้วก็ใส่ใหม่นะครับอันนี้เราก็กดบันทึกไปก่อนนะครับ ก็ขึ้นเป็นตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้โปรแกรมนี้จะเป็นลักษณะของการ ให้บริการก่อนแล้วมาเก็บเงินทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็อาจจะไปเพิ่มถ้ามีค่าบริการหลายๆอย่าง ลูกค้าอาจจะมาใช้ทีละอย่างในวันเดียวกันนี้ก็ ค่อยมาเพิ่มทีหลังได้นะครับ ก็เพียงแต่รูดบัตรตรงนี้ขึ้นมายิงยิงบาร์โค้ดหรือพิมพ์เอาแล้วก็ใส่รายการเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เสร็จแล้ว ต้องการจะเก็บเงินก็ลักษณะเดียวกันก็คือยิงตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะโชว์รายการที่ลูกค้านี้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ทีนี้ จะให้รวมภาษีด้วยหรือไม่ ถ้าเราติ๊กตรงนี้มันก็รวมภาษีด้วย ถ้าไม่ติ๊กก็ไม่มีภาษีนะครับ สมมุติว่าติ๊กแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเก็บภาษีเพิ่ม ก็ภาษีก็จะเป็นตามที่เราอยู่ในการตั้งค่านะครับ แล้วเราก็กดเก็บเงิน มันก็จะโชว์ใบเสร็จขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีสองหน้าเหมือนกันนะครับ เพื่อที่ว่าพิมพ์ใบหนึ่งให้ลูกค้าไปอีกใบหนึ่งเราเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการแนะนำก็คือว่าถ้าท่านมี Inkjet หรือ Laser Printer ท่านเซตให้มันเป็นพิมพ์สองหน้าในหนึ่งแผ่น มันก็จะย่อลงไปใน เอ สี่ แต่ว่าพิมพ์แบบนี้สอง สองอัน แล้วเราก็มาฉีกกระดาษครึ่งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นใบเสร็จสองใบ ใบหนึ่งก็ให้ลูกค้าไป ใบหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ รายการของ นายสมศักดิ์นี้ก็หมดไป เพราะมันชำระไปหมดแล้ว ก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่ามาบันทึกค่าใช้จ่ายบ้าง เราก็ตรงนี้ อ้าว ค่าใช้จ่ายมีค่าอะไร สาธารณูปโภค เราก็หลักการใส่ข้อมูลเหมือนเดิมกดเพิ่มก่อน นะครับ ใส่รายละเอียด ค่า ไฟฟ้า เงิน ห้าพัน บาท ภาษี สามร้อยห้าสิบ เราก็กด บันทึกไปนะครับ ถ้าไม่มีภาษีเราก็ใส่ศูนย์ นะครับ ไม่มีภาษีเราก็ใส่ศูนย์ไป นี้มาดูในหมวดของรายงานนะครับ รายงานก็จะโชว์ว่ารายงานค่าใช้จ่ายมีเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็เลือกช่วงวันที่ที่เราต้องการดูนะครับ สมมติวันหนึ่งถึงสามสิบ รายงานค่าใช้จ่ายก็แบ่งเป็นกลุ่มให้ โชว์ทั้งยอดเงินและภาษี เพื่อที่เราสามารถ อาจจะเอาค่าภาษีนี้ไป ไปคืนหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะได้รู้ยอดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานค่าใช้จ่าย รายงานรายได้นี่มันก็จะโชว์ ในแต่ละวันมีลูกค้า ลูกค้าคนไหนทำอะไรได้บ้างล่ะก็ไปตรงนี้นะครับ มีภาษีก็มี ถ้าไม่มีภาษีมันก็จะไม่มีไม่มีค่าภาษีนะครับ อันนี้เราสามารถดูได้อีกว่า เรามีรายได้ตามค่าบริการอะไรได้บ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูเออบริการอันไหน มีรายได้ดี เราจะได้ขยายกิจการด้านนั้น หรืออันไหนไม่ดีเราอาจจะยกเลิกกิจการอะไรก็ว่ากันไปนะครับ report นี้มันก็จะแสดงให้ดูว่าเออเราได้รายได้จาก ชนิดบริการไหนมากที่สุด หรือน้อยที่สุดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไว้ตัดสินในการพิจารณาในการทำธุรกิจนะครับ อันนี้รายงานสมาชิกก็คือว่า เผื่อบางทีเราอาจจะ ติดต่อลูกค้าแล้วก็พิมพ์นี่ออกมาดู มันก็จะมีชื่อมีวันเกิด เผื่อจะส่งอะไรให้เขาในวันเกิด มีอีเมล มีโทรศัพท์นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยมีที่จะไม่มีที่อยู่นะครับ เพราะจากประสบการณ์จะพบว่าปัจจุบันส่งเมล ทางไปรษณีย์นี่ ผลตอบรับกลับมานี่มันต่ำมาก ใช้อีเมลน่าจะสะดวกกว่า คือไม่เสียเงินอะไรเลย แล้วก็ผลผลตอบรับกลับมามันก็พอๆกับส่งทางจดหมายนะครับ หรืออาจจะมีโทรก็จะใช้เป็นลักษณะของ telemarketing ก็ได้นะครับ ใช้โทรศัพท์โทรหาลูกค้าเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ว่าไป รายงานสมาชิกที่กำลังหมดอายุ อันนี้เผื่อที่สำหรับ คนที่ จะติดต่อดูว่าลูกค้าคนไหนจะหมดอายุแล้วเราได้โทรไปติดต่อ สอบถามเป็นยังไงอะไรเพื่อ อาจจะทางด้าน marketing เพื่อนั่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือใช่ไหมครับ ไป นี่เราลองมาดูโปรแกรมนี้มันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะเตือนด้วยนะครับ นี่เสือเขามีรหัสอะไรนะครับ รหัสลูกค้าก็คือ สิบสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณเสือนี่เข้ามาใช้บริการ ปุ๊บ พอยิงบาร์โค้ดหรือใส่รหัสเข้าไปปุ๊บมามันจะเตือนขึ้นมาทันทีว่า สมาชิกท่านนี้เนี่ยกำลังจะหมดอายุนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้บริการเราจะได้บอกเขาก่อนว่า สมาชิกท่านเนี้ยกำลังจะหมดอายุสมาชิกภายในเจ็ดวันแล้ว ก็อาจจะเชื้อเชิญให้เขาทำสมาชิกต่อสมาชิกใหม่หรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้งานโปรแกรมนี้ โดยคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับ เห็นว่าโปรแกรมนี้ดี หรือช่วยใช้งานได้สนับสนุนใน ระบบธุรกิจของท่านได้ ก็กรุณาบริจาคเงิน ให้กับผมด้วยนะครับ โปรแกรมนี้จริงๆไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นไม่มีหมดอายุไม่จำกัดข้อมูล นะครับ แต่ถ้าเห็นว่าดีกรุณาสนับสนุน โดยโอนเงินเข้าตามนี้นะครับ หรือ ถ้าท่าน ต้องการให้ ผมช่วยปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้มันเหมาะสมกับองค์กรของท่าน หรือแม้กระทั่งจะจะ ทำโปรแกรมอื่นก็แล้วแต่ ยังไงก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ อีเมลก็ตามนี้ นะครับ ขอจบการแสดงการใช้งาน